ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสรุปได้ว่า กฎหมายที่กำหนดลักษณะต้องห้ามว่าห้ามผู้ที่มีกายหรือจิตใจที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นข้าราชการตุลาการ สมัครทดสอบความรู้เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการตุลาการ และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษา เป็นการเปิดโอกาสให้มีการใช้ดุลยพินิจกว้างขวางเกินความจำเป็น อาจจะส่งผลให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการได้ การกำหนดลักษณะต้องห้ามดังกล่าวไว้ในขั้นตอนการรับสมัครโดยให้เป็นดุลยพินิจของคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม ในการพิจารณาความเหมาะสมของบุคคลที่เป็นการตัดสิทธิคนพิการตั้งแต่ต้น โดยไม่เปิดโอกาสให้สามารถสอบคัดเลือกได้อย่างเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป และไม่มีโอกาสแสดงความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง จึงขัดต่อสิทธิของคนพิการในการเข้าทำงาน บนพื้นฐานที่เท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป และเป็นการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลโดยไม่เป็นธรรม เพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องความพิการ จึงขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา สามสิบ วรรคสาม